โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนกันก่อนที่เป็น FC ของช่อง PFF ทุกคนด้วยนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับที่พี่หายไปนานเนี่ยประมาณสัก 4-5 วันก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะก็ พี่ไม่รู้คิดว่าจะทำอะไรดีไงพอจะทำไฮไลท์เนี่ยพี่รู้สึกว่าโทรศัพท์พี่เนี่ยมันเริ่มจะอืดแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าน่าจะต้อง ไถใหม่แล้วต้องไถเครื่องใหม่นะครับทุกคนพี่รู้สึกว่าพี่ไถมาเนี่ยรู้สึกว่าจะได้แบบหนึ่งๆกับหลายๆช่องนะทุกคนนะต้องลองสักตั้งนะทุกคนนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มาลงคลิปไฮไลท์หรือว่ามาลงคลิป หนึ่งๆกับใครนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาทางด้านของร้านค้าแห่งความมืดนะครับก็มาลดราคานะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่บอกเลยว่าต้องคุ้มแน่ๆถ้าเกิดน้องๆชอบนะก็อย่าลืมไปทำอย่าลืมไปกดกันด้วยนะเพราะว่าพี่ได้ส่วนลดที่แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคนนะก็วันนี้ก็มีอยู่694เพชรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่อย่างในร้านค้านะครับผมก็วันนี้เนี่ยพี่ได้เล็งชุดหนึ่งแล้วทุกคนรู้สึกว่าชุดนี้นี่แบบ มันเคยแรแล้วมันก็เคยแพงนะเป็นชุดของสีแดงเสื้อแดงฮะก็คือแบบว่าต้องดัดหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าแบบหล่อเท่ทุกคนเพราะว่าหล่อเท่มากเลยนะก็เกิดให้เราเข้ามาที่กิจกรรมเนี่ยมันจะไม่เจอนะให้เราค้นหาเท่าไหร่มันก็ไม่เจอไม่รู้ว่าทำไมเกมเขาไม่เอามาอยู่ในหน้าตรงนี้นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ให้เรานะครับ หายังไงตรงนี้มันหาไม่เจออยู่แล้วทุกคนไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพี่ก็หาไม่เจอตอนแรกก็งงอยู่เอ้ยเขากดกันตรงไหนอะลดราคาให้เราเข้ามาที่ร้านค้าได้เลยทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าไปที่อย่างอื่นเนี่ยก็คือเข้าไปที่คอลเลกชันหรือว่าไอเทมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เจอนะที่สัตว์เลี้ยงก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับทุกคนนะตัวละครก็ไม่มีให้เราเข้ามาที่แนะนำนะแล้วก็เลื่อนปัดขวาปัดซ้ายได้เลยตรงนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่ปัดซ้ายแล้วกัน ปัดไปอีกนี่นะครับผมร้านค้าแห่งความมืดตอนปลุกพลังฮีโร่ ก็พี่ได้กดลดราคาไปแล้วได้สิทธิพิเศษของคุณประมาณ 54% นะลบไป 54% ก็ถือว่ายังถูกอยู่ยังคุ้ม ดีกว่าได้น้อยทุกคนนะ ตอนแรกมันสูงสุด 90% นะครับผมเห็นคนอื่นได้ 90% เนี่ยชุดแม่งโคตรถูกเลยทุกคนครับก็เกิดพี่ซื้อครบ400เพชรเนี่ย ตรงของแรเนี่ยเซ็ต not a suit ป่ะ not suit ใช่ป่ะทุกคนมันจะเหลือ689เพชรนะจาก 1,499 นะก็นี่ครับวันนี้พี่จะมาจัดชุดสีแดงชุดนี้นะก็คือเป็นชุดของ เซตเอ็ดวาร์นะครับผมก็เป็นชุดตัดอ้อยเอาไปตัดอ้อยทุกคนนะ โหแล้วก็เป็นชุดของคาราเต้นะครับทุกคนนะ โหลิ้นพันทุกคน 459เพชรนะครับผมก็วันนี้ต้องมาจัดหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็จะมีท่านของตั๋วนะครับแล้วก็ตั๋ว ของไซตามะนะครับแล้วก็ท่าเต้นแล้วก็ตัวสุ่มอีโวบัตรเปลี่ยนชื่อกล่องศพนะครับผม skin MP40 นะครับผมมันก็ชุด rare ที่สุดนะก็คือชุดนี้มาจาก หนังการ์ตูนอนิเมะหรือเปล่าทุกคนของไซตามะนะครับผม เป็นกู้กาดนะกันนะครับก็เท่นะรู้สึกว่าแขนจะเป็นกลไกหุ่นยนต์ด้วยนะโหแต่แบบดูเหมือนแบบ เลโก้มากเลยทุกคนแต่ผมเท่นะพี่ว่าผมมันเท่นะแบบว่าเอาไปแอคสาวในโซนนะสาวกรี๊ด สาววิ่งมาเติมมาทุกคนนะโอเคก็วันนี้พี่จะมาจัดชุดสีแดงแล้วกันเป็นราคา 459 เพชรนะครับผมเป็นชุดนี้เลยก็โอเคเดี๋ยวไม่รอช้าก็กดซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ โอ้พี่ตื่นเต้นมากเลยอยากได้ชุดนี้มานานแล้วทุกคนครับจัดไปเลยเอาโห ลูกแคนเชิญมาก็กดออกก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่เล่นนะครับผมขอทำกิจกรรมก่อนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะมา ดูกันต่อเลยก็คือเป็นทางด้านของชุดนี้นะครับถ้าเกิดเราซื้อครบ400เพชรเนี่ยจะเหลือ ซื้อได้เลยนะครับ689เพชรนะครับผมแต่วันนี้พี่ไม่จัดไงเพราะว่าวันนี้พี่จะมาจัดของ ตัวสุ่ม EVO แล้วกันนะมันเป็น27เพชรนะครับผม ก็พี่จะซื้อสักกี่ใบดีทุกคน มันมี27อ่ะ ของ ไซตามะด้วยนะเป็นตู้สุ่ม skin ปืนก็มีนะครับผม เอาเป็นตัวสุ่ม EVO แล้วกันนะฮะพี่จัดมาสัก5ใบแล้วกันทุกคน โอเคจัดมาก่อน5ใบโอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีทางด้านของ นี่ปะของไซตามะปะทุกคน เยสทุกคน เป็นทางด้านของไซตามะนะครับผมชุดโอ้โหแบบใน การ์ตูนเป๊ะเลยเอ้ยมันใส่รองเท้าบูทปะเนี่ยเอ้ย ผ้าคลุมนิ่งจัดเลยทุกคน <laughs> โอเควันนี้พี่ก็คงไม่มาจัดชุดไซตามะแล้วกันนะก็คือวันนี้เดี๋ยวจะมาจัดเป็นทางด้านของ หน้านี้ก็คงจะเป็น อันนี้แล้วกันทุกคนตัวสุ่ม EVO นะครับ มัน27เพชรพี่ว่าคิดว่าถูกมากเลยนะถ้าเราไปสุ่มนั้นก็60เพชรนะครับโอเคเดี๋ยวพี่มาจัดแล้วกัน5ใบถึงปะไม่ถึงนะทุกคน4ใบ ถูก4ใบก็ไม่ถึงซื้อได้แค่3ใบนะครับผมสงสัยเพชรจะเหลือด้วยนะโอเคจัดมา3ใบนะครับ81เพชรโอเคจัดมาแล้ว3ใบนะโอเคก็สำหรับกิจกรรมก็พี่คงจะมาสุ่มเพียงเท่านี้นะครับผมแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวบัตร EVO เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเอามาใช้ในคลิปหน้านะครับผมเพราะว่า
Chegou a hora,
รู้สึกว่ามันมีปืน ใหม่เข้ามานะครับมาจาก
solta o som.
MP P90 นะทุกคนรู้สึกว่าสวยมากนะครับถ้าเกิดทุกคนนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมไซตามะเนี่ยอยู่ใน Lucky Royale อีกนะครับเป็นชุดนอนของไซตามะนั่นเองนะชุดนอนที่มันตบแมลงวันปะที่เคยดูมันผ่านแล้วก็ skin ปืนนะครับผม MCA1 นะครับก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับน้องๆก็แบบว่าหล่อเท่เฮ่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่คนละ1ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าเกิดอาจจะลงคลิปช้าไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คิดอะไรไม่ออกจริงๆนะครับเพราะว่าบวกกับการที่ต้องทำงานด้วยนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับก็ตอนนี้ช่องผมก็ใกล้จะ 8,000 sub แล้วนะครับโอ้โหผมโคตรดีใจทุกคนถ้าเกิดผมไม่มาถึงจุด 8,000 sub ได้ก็คงจะไม่มีวันนี้นะก็คือต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้ว
Chegou a hora, solta o som.